Let's go. สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ปิ๊กอยู่ที่ Tring Park นะคะ ก็คือมาเดินเล่นกันหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย สามี cycling หรือว่าปั่นจักรยานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นดูป่ากันเนาะว่าป่าที่อังกฤษน่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อุดมสมบูรณ์แค่ไหน มีเห็ดไหมเออเดี๋ยวไปดูกัน อากาศดีมากเลยอะ่ะ วันนี้ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะคะทุกคน มื้อนี้ก็หน้าสดเลยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> คือแบบอยากฟรีสักวันนะ ไม่ต้องแบบอะไรมาก ที่ติดกระดุมจำคอนี่ คือว่าหรือว่าผ้าพันคอมาซะเดียวนี่ ก็เลยอันติดกระดุมซะจำคอเลยเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้ปิ๊กกำลังลดชั่วโมงในการใช้โทรศัพท์ มื้อนี้ก็เลยถิ่มโทรศัพท์ไว้โรงแรมนะคะ แล้วก็มาหายาง ก็มีแต่กล้องนี่แหละค่ะ <laughs> เพื่อนๆเคยลดการใช้โทรศัพท์ไหม แบบเป็นยังไงบ้าง ลดการใช้อินเทอร์เน็ตน่ะ เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ตอนนี้อยู่สามแยกอีกแล้ว สี่แยก มันเป็นทางออดหลอดไหมเป็นยังสี่ไหมค่ะ เออ เป็นแต่ย่างของข้าเจ้าอยู่เด้มันจะมีเห็ดบ่เนาะมองหาเห็ดเหมือนกันค่ะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว วิวสวยแท้ มีมีที่นั่งให้ด้วย มีที่นั่งแล้วก็ เอ้าย่างลงคอยได้เด้น่ะย่างลงละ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 ลงไปอ่ะ นู่นวิว สวย สิ่งหนึ่งที่ปิ๊กชอบเกี่ยวกับอังกฤษนะคะ ก็คือที่เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติมากๆนะคะทุกคน จะสังเกตว่าจะมีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้ เหมือนเป็นปอดให้เราเนาะ ให้เราได้แบบว่า พักผ่อนให้เราได้มาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ มันก็จะทำให้เราสดชื่นนะคะ พอเราสดชื่นเราก็สิบ่หงุดหงิด พอเราบ่หงุดหงิดเราก็จะมีพลังในการใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขนั่นเองค่ะทุกคน Okay. Can you tell us about a little bit of this park, please? <laughs> คือเงียบวะ
I've only just come here just now. I don't know <laughs> anything about this. They were saying on the sign back there that this would be the part of the garden from the big mansion,
Right.
and they would come on the coach. They'd get on their little coach and go for a trip round their garden.
Mm-hmm.
And along this parade here would be a big line of trees,
อืม ค่ะ
and they would go through here and then stop at the little viewing points to view over the whole garden.
Ah, lovely.
So it'd be an afternoon out.
So that mansion belonged to King Charles the Second.
Yeah, somebody impressive
Yeah. All right.
to impress their friends. Have a big garden, nicely designed,
Okay. Yeah.
and then take them for a drive round in their horse and cart,
Uh-huh.
show them how wealthy they were.
Right.
And that was the idea.
Okay.
You,
Thank you for useful information.
you're, you're eighteenth century billionaire. Instead of having a Ferrari and a big yacht, they had a big garden and a big house.
Okay. He was a king.
Yeah.
Another viewpoint. นี่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะทุกคน ถ้าเรานั่งตรงนี้ อ่าเห็นไหม วิว นั่นแมนชั่นอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน ของพระเจ้าชาลส์ที่สองนะคะ โอ้ lovely
Thank you, my love.
สาเหตุที่อังกฤษเนี่ยเขาอนุรักษ์ พวกป่าไม้อะไรได้ดีนะคะ ก็เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยอากาศมันหนาวเนาะ แล้วก็กว่าต้นไม้มันจะโตเนี่ย มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ กว่าจะโตเป็น ต้นไม้ที่แบบ ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วก็ไม้มันใช้งานได้นะคะ คนที่นี่เขาก็เลยเห็นคุณค่า ของ การมีต้นไม้อยู่นะคะ เขาก็เลย ไม่อยากตัดต้นไม้นั่นเองนะ แล้วก็ กฎหมายมันก็รุนแรงด้วยแหละทุกคน เราก็เลยมีป่าเขียวๆแบบเนี้ย ได้เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ วิวตรงนั้นที่ไป statue แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ ทางนี้ก็มี <laughs> สี่แยกนะทุกคน ทางนี้นะ ทางนั้นที่เรามา โอเค เราจะกลับนะคะ เดินตามผู้ชายไปเลยอ๋อต้นนี้ยังคือมาหลายนอแท้ ว้าว very impressed.
Stand in there and I take a picture of you in there.
Yeah, can do. อุ๊ยทุกคนอันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรแต่ว่าคาดว่าเขาน่าจะตัดตรงกอมันนะคะ แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นไม้เป็นแหนงอะเลี้ยวขึ้นเลยแหมเหมือนยูคาลิปตัสแต่ไม่ใช่ยูคาลิปตัสแล้วพี่ก็เข้ามาอยู่ในนี้ได้อ่าโอเคค่ะพี่น้องกะเรื่องเล่าวของ Tring Park <laughs> ก็ขอจบแต่เพียงส่ำนี้จบดื้อๆเลย สรุปว่าไงสรุปไม่มีเห็ดเด้อค่ะเด้อถึงมีก็เก็บไม่ได้หรอกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สงวนของเขา <laughs> ที่เขาจับสันไปขังคุกเด้อค่ะ <laughs> เออสันยังไม่อยากอนาคตสันนะคะกะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามนะคะเดี๋ยวปิ๊กจะพาไปเบิ่งหันเบิ่งหนีใหม่เนาะมื้อนี้ลาไปแล้วเด้อค่ะอันขออภัยที่หน้าสดนะคะวันหยุดก็อยากไปเปลือยเปล่าอีหยังง่ายๆสบายๆนะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ Yeah.
They're practicing social distancing and contending between each other.
Ande.
Special social distancing sheep.
อ่า